อือหืออือหือ เอาป๊าป๊ามาแกะให้เขาหน่อย
พิซซ่าด้วย
โอ้พี่
Dara Family
วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมมาให้น้องดาราเล่นสนุกกันนะ นั่นก็คือโยนห่วงให้ลงในขวดน้ำพวกนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าน้องโยนลงเนี่ยก็จะได้ขนมพวกนี้ไปกินเลย และตรงนี้นะคะก็คือจุดที่น้องจะยืนโยนนะเพื่อนๆ ไปดูกัน
ดาราคะวันนี้แม่มีกิจกรรมมาให้หนูเล่นด้วยนะ
ฮะ ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราไปโยนห่วงเล่นชิงของรางวัลกันเอาไหม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ถอยหลังถอยหลัง หยุด
มาชวนป๊าป๊าลองลองชวนซิว่าใครจะแข่งกันโยนห่วงได้เยอะสุดใช่ไหม
ป๊าป๊าเรามาแข่งยนต์ ห่วงนี้ได้เยอะก่อนได้ไหม ให้ให้ป๊าป๊าเป็นคนที่สองแล้วให้ไปเป็นแบบไอ้นี่เลยนะ
โอเค
เป็นแบบให้ให้หนูเป็นซุปเปอร์แมนแล้วให้ป๊าป๊าเป็นสไปเดอร์แมน
ไปเข้าไปข้างในกัน โอ้โห
แข่งได้เยอะนะคะว้าวมีมีด้วยดูดูป๊าป๊าดูเห็นไหม
โอ้โห ของรางวัลนะมีนี่เลย เยลลี่ใช่ไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะของรางวัลมีเยลลี่ โอ้ยขนมเต็มเลย ดาราต้องอยู่ในวงกลมดาราคะ
ฮะ
ดาราต้องอยู่ในวงกลมตรงนั้นนะแล้วหนูก็เอาห่วงเนี่ยโยนลงมาในขวดน้ำโอเคไหมคะอ่ะไปเดี๋ยวให้ป๊าป๊าโยนให้ดูทีนึงก่อนนะ ป๊าป๊ามาโยนให้ดูทีนึงก่อนนะ เอา อ๋อ อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าโยนก่อนนะ เฮ้ย อุ้ยป๊าป๊าได้ขนมแล้ว เอ้า
ทำไม
เออต้องโยนอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหโยนอย่างนั้นเลย ดาราเข้ากี่ห่วงแล้วคะ
หนึ่งขวด
อ๋อหนึ่งห่วง เออ ดาราอย่าอย่าออกจากวงกลมสิคะ
ออกจากวงกลมลูก
อย่าออกจากวงกลมนะ อ่ะอ่ะป๊าป๊าช่วยหน่อยนะ
อืม ดูสิค่อยๆ
โอ้โห เข้าแล้ว
ลูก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 
โอ้โห
อย่าออกจากห่วงลูกอย่าออกจากห่วง
โอ้โหอันนี้มันอันนี้คือใส่เลยนี่นาอันนี้คือย่อใส่เลยนี่นา
เอา
เอ้ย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 โอ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห
ได้ของรางวัลแล้วเปล่า
โอ้โหได้เลยโอ้โหเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งเอานะคะดาราคะดาราต้องโยนให้หมดตรงนั้นนะ
อ่าเออมานับกัน
อ่าต้องโยนให้หมดเลยแล้วต้องให้เข้าเยอะๆด้วย
เออมานับกันว่าได้กี่อย่าง
อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าหยิบให้นะ
เวลามานับกันว่าได้กี่อัน
เออเหอ
ได้อยู่ลูกโยนโยน
เออเหอะ
อุ้ย
เออเหอะไหนดาราลองโยนที่อย่าเพิ่งยื่นมาใส่อย่างนั้นสิคะเฮ้ยเข้าด้วย
เอาใหม่
เออไม่เป็นไรอะเอาใหม่เอาใหม่ไม่
เอาใหม่โยนค่อยๆ
เอาแบบเนี้ย
ดาราต้องโยนค่ะดาราไม่ทำอย่างนั้น
ต้องโยนค่ะลูกกติกาคือโยนลูก
ต้องโยนค่ะดาราต้องไม่ยื่นใส่นะโอ้เอ้ยไม่เป็นไรกิ้งโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง
เอาใหม่ลูก
เฮ้ย เฮ้ยเกือบเข้าแล้ว
เอ้ยแกละ แกละแกละ
เออ
เนี่ยโยนไปเลยลูก
เอ้ย เอ้ย หมดหรือยัง
ยัง
อันไหนมีอันไหนที่ไม่เข้าให้ป๊าป๊าเก็บมาโยนเข้าให้หมดเลยนะ โอ้ย
เอาใหม่ ค่อยๆลูก
ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ
นี่ลากลากอย่างนี้นะคะลากก็โยนลงเห็นไหม
เฮ้ย
นี่แค่โยนเข้าไปนะลูก
เอ้ยเห็นไหม
อ่า หนูค่อยๆหนูค่อยๆโยนลูก น้องหนูต้องหนูยืนหนูต้องยืนลูก
ดารายืนลูกดาราต้องยืนโยน
เอาไหม
ดาราทำยังไงแบบป๊าสอนดาราสิ
จับมือจับหญิงได้ลูกแล้วก็ เนี่ยโยนเห็นไหม
อึ๊บเห็นไหม
มันไม่ได้ยากเลย
ไหนป๊าป๊า
แล้วก็กะหัวดีๆลูก
โอ้ยนี่
ไม่จะมีอ่ะไม่ใช่อยู่
และแล้วดาราก็ โยนโยนใส่ขวดน้ำเรียบร้อยหมดแล้วอุ๊ยแล้วดาราก็ต้องได้ของรางวัลด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวตัว ตัวตัวแล้ ว
ไหนดูชี้ไหนดูชี้โยนยากหรือเปล่าคะ โอ้ไม่ยากอันนี้หนูโยนเองทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ใช่
เอาป๊าป๊าไม่ช่วยหรอ
ไม่ช่วย
จริงหรือเปล่า
จี
ขี้โม้แน่ๆเลยเนี่ยแม่ว่า ดาราจะเอาของขวัญอันไหนบ้างไหนมาลองมาดูชี้
เอาอันนี้
เอาอันไหนคะ
กันไม่ดี
อืม อือหืออือหือ เอาป๊าป๊ามาแกะให้เขาหน่อย
พิซซ่าด้วย
โอ้พิซซ่าด้วย
อย่าเพิ่ง ตรงนี้ล่ะ
อันนั้นเดี๋ยวเอาในตู้เย็น
เอาแกมมี่เดย์ก่อนเลย
เออเดี๋ยวให้ป๊าป๊าแกะให้นะ
แกมมี่เดย์
นั่งดีๆนั่งดีๆค่ะอ่ะลองชิมดูชี้เป็นไง
อุ้ย
วาย เป็นไงคะ
ไม่ น
เป็นยังไง
อร่อยมาก
อืม เอาฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องดาราคนใหม่ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย โอ้ย ขนมพวกนี้แม่ขอกินด้วยได้ไหม ได้ไหมคะได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าทำไมไม่แบ่งเลย
เพราะมันเป็นของหนูอ่ะ
โอ้เพราะหนูโยนได้ใช่ไหม โอเค